ประทับใจตั้งแต่แรกเริ่มเข้ามาดูแล้วแบบตอนแรกๆไอ้ตัวเองก็คิดว่ามอก็ไม่ได้น่าจะใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่พอมันจริงๆโอ้โหใหญ่ใหญ่แบบใหญ่จริงอะครับ
ก็รู้สึกประทับใจมากนะครับที่ได้มามอวลัยลักษณ์นะครับ ได้มาดูวิวดูบรรยากาศ แล้วก็ได้มาศึกษาแนวทางการศึกษาต่อนะครับ
ได้มาที่วลัยลักษณ์เป็นครั้งแรกเลยแบบรู้สึกว่าพอเข้ามาปุ๊บก็สวยค่ะ ก็แบบตกใจแบบสวยมากมีต้นไม้เยอะแยะเลย
ประทับใจมอวลัยลักษณ์มากเลยครับเพราะว่าเป็นมอที่ค่อนข้างกว้างใหญ่แล้วก็มีคณะให้เรียนหลากหลาย แล้วก็ที่นี่ก็ค่อนข้างมีมาตรฐานอุปกรณ์ของที่เนี่ยก็ค่อนข้างทันสมัยไฮเทคมากแล้วก็สามารถนำไปใช้จริงได้
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ให้การต้อนรับอาจารย์และนักเรียนจากโรงเรียนเบตงวีระราชประสาน จังหวัดยะลา กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน ในโอกาสศึกษาเรียนรู้และเยี่ยมชมมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจัดการต้อนรับณห้องศรีธรรมราช อาคารสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฟาริดาเจเอาะรักษาการแทนผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ กล่าวต้อนรับพร้อมพูดคุยถึงพัฒนาการของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ พร้อมต้อนรับน้องๆมาเป็นนักศึกษาใหม่ มาเป็นช่อประดู่ใหม่ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ในโอกาสเดียวกันนี้ น้องๆได้รับฟังข้อมูลแนวทางการเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จากเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ศูนย์บริการการศึกษา พร้อมทั้งได้พบปะอาจารย์ประจำสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี และสำนักวิชาศิลปศาสตร์ มาพูดคุยสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆ ได้ค้นพบตัวเองในการเรียน หลักสูตรที่ใช่ สำนักวิชาที่ชอบ จากนั้นในช่วงบ่ายน้องๆนักเรียนโรงเรียนเบตงวีระราชประสาน ได้เดินทางไปพิชิตหอชมฟ้าโบธาสกายทาวเวอร์ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ตื่นตาตื่นใจกับการสัมผัสเส้นทางธรรมชาติ ชมยอดวิวเขาหลวง บนสะพานแขวนเหนือยอดไม้ บนความสูงเท่าตึก แปด ชั้น ณ อุทยานพฤกษศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์